เป็นจุดเด่นของเครื่อง TrueBeam ก็คือสามารถที่จะฉายรังสีศัลยกรรมได้ด้วยความเร็วสูงมากๆนะครับ การฉายรังสีศัลยกรรมเนี่ยก็คือการฉายรังสีที่ใช้ปริมาณรังสีสูงมากๆต่อครั้ง แล้วก็จำนวนครั้งน้อยๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ในมะเร็งที่มีก้อนเล็กๆ นอกจากนี้เนี่ยเครื่อง TrueBeam เนี่ยยังสามารถที่จะจับการหายใจคนไข้ได้ด้วย ก็จะทำให้เราสามารถที่จะยิงเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็โดนอวัยวะปกติได้ลดลง
สวัสดีครับ ผมบอสวิสรุตครับ
ผมการชนะการและนี่คือ The Advisor
เครื่อง TrueBeam เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องที่เร่งอนุภาคนะครับ และระบบฉายรังสีรักษามะเร็งขั้นสูงนะครับ
อืม
ซึ่งตัวของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยก็เพิ่งได้เพิ่มมาเครื่องนี้นะครับ 200 กว่าล้านบาท
ครับ
นะครับ แล้วเครื่องนี้จะทำอะไรได้บ้าง จะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ไปฟังคุณหมอในช่วงหน้ากันครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ศาสตราจารย์นายแพทย์ชวลิตเลิศบุษยานุกูล เป็นหมอรังสีรักษาประจำอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ การรักษามะเร็งหลักๆเนี่ยมีอยู่ 3 อย่างนะครับ อันที่สำคัญที่สุดสำหรับมะเร็งก้อนก็คือการผ่าตัด อันที่ 2 ก็คือการฉายรังสีนะครับ ทั้ง2อย่างเนี่ยถือว่าเป็นการรักษาเฉพาะที่นะครับ ก็คือมีก้อนตรงไหนตัดตรงนั้น มีก้อนตรงไหนฉายตรงนั้นนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ยารักษามะเร็ง ซึ่งปัจจุบันก็มีความก้าวหน้ามากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยาเคมีบำบัดซึ่งดั้งเดิมละที่เราใช้กันมานานๆมากๆ มียามุ่งเป้านะครับ มียาภูมิคุ้มกันบำบัด มียาต้านฮอร์โมน หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ สมัยสัก 20 กว่าปีที่แล้วที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมีแต่การฉายรังสี 2 มิตินะครับ หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาตลอดระยะเวลา 20-30 ปีเนี่ยเราก้าวข้ามจากการฉาย 2 มิติเป็น 3 มิตินะครับ ก็คือการใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ในการวางแผนการฉายรังสีนะครับ เรามีเครื่องมือช่วยในการวินิจฉัยมากขึ้น เช่นเรามี PET scan ที่สามารถที่จะทำให้เราเห็นตำแหน่งของก้อนมะเร็งได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ความก้าวหน้าที่สำคัญที่สุดของรังสีรักษาก็คือการมีการฉายรังสีปรับความเข้มนะครับ แล้วก็ล่าสุดเรามีโปรตอนมาได้ประมาณเกือบ 3 ปีแล้ว จริงๆเครื่องที่ล้ำหน้าที่สุดในประเทศไทยต้องถือว่าเป็นเรื่องของการใช้โปรตอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยก็มีหลายๆหน่วยงานที่เตรียมความพร้อมที่อยากที่จะมีเครื่องโปรตอนบ้างนะครับ แต่คงต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องเร่งอนุภาค ปัจจุบันที่เรามีอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นเครื่องของบริษัทแวเลียนนะครับ ชื่อรุ่นก็คือ TrueBeam เรามีเครื่องแบบนี้ในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเครื่องนี้เป็นโมเดลเดียวกันเครื่องที่5นะครับตลอดระยะเวลาประมาณสัก 10-15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ TrueBeam เนี่ยออกมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดทางด้านซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ที่ค่อยๆพัฒนาให้มันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเครื่อง TrueBeam เนี่ยสามารถฉายรังสีได้ หลายรูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการฉายรังสี3มิติซึ่งเราก็ใช้น้อยลงไปมากละขึ้นมาเป็นการฉายรังสีปรับความเข้มไม่ว่าจะเป็นเทคนิคที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า IMRT นะครับหรือว่า VMAT ก็แล้วแต่ทั้ง2อันนี้เนี่ยเราใช้เวลาการฉายรังสีต่อวันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 10-15 นาทีไม่เกินนะครับแล้วก็เราก็ฉายรังสีประมาณสัก 5-6 สัปดาห์หรือในบางกรณีก็จะประมาณ7สัปดาห์ ตัวที่เป็นจุดเด่นของเครื่อง TrueBeam ก็คือสามารถที่จะฉายรังสีศัลยกรรมได้ด้วยความเร็วสูงมากๆนะครับการฉายรังสีศัลยกรรมเนี่ยก็คือการฉายรังสีที่ใช้ปริมาณรังสีสูงมากๆต่อครั้งแล้วก็จำนวนครั้งน้อยๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้ในมะเร็งที่มีก้อนเล็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเร็งต้นเหตุเช่นมะเร็งปอดระยะที่1นะครับหรือว่ามีมะเร็งแพร่กระจายจุดเล็กๆที่เราคิดว่าการฉายรังสีศัลยกรรมเนี่ยน่าทำให้ควบคุมโรคได้ง่ายขึ้นได้ยาวนานขึ้นเราก็จะใช้เทคนิคนี้ นอกจากนี้เนี่ยเครื่อง TrueBeam เนี่ยยังสามารถที่จะจับการหายใจคนไข้ได้ด้วยหมอยกตัวอย่างเช่นก้อนที่ปอดกับที่ตับเนี่ยซึ่งมันมีการเคลื่อนที่ตามการหายใจนะครับตัวเครื่องเองเนี่ยมีตัวจับการหายใจ ด้วยเซ็นเซอร์ที่อยู่ที่บริเวณหัวเครื่องนะครับดูว่าพื้นผิวก็คือหน้าอกช่องท้องนะครับมีความเคลื่อนที่อย่างไรนะครับแล้วก็จะยิงรังสีออกมาณจุดที่เรากำหนดเอาไว้เช่นหายใจออกสุดแล้วค่อยยิงรังสีหายใจเข้าสุดค่อยยิงรังสีอย่างเนี้ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะยิงเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นแม่นยำขึ้นแล้วก็โดนอวัยวะปกติได้ลดลงแล้วก็ตัวเตียงเองเนี่ยก็สามารถที่จะปรับองศาได้ด้วยอย่างเวลาที่เราเอาคนไข้ขึ้นไปนอนบนเตียงเนี่ยถ้าตำแหน่งมันไม่ตรงเมื่อก่อนเราก็ต้องเอา มือเข้าไปขยับนะครับเช่นเอาเจ้าหน้าที่รังสีเทคนิคเข้าไปในห้องแล้วก็ไปขยับตัวคนไข้ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นการขยับตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเตียงมันสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้นะครับเช่นเอียงซ้ายเอียงขวานะกระดกขึ้นกระดกลงเนี้ยสามารถทำได้ที่จะทำให้เราไม่จำเป็นต้องเดินเข้าไปปรับท่าคนไข้เหมือนเมื่อก่อน TrueBeam เป็นเอ็กซเรย์เป็นรังสี X ไปทำลาย DNA ยามุ่งเป้าก็ทำลาย DNA เหมือนกันแต่ว่ายามุ่งเป้าเราต้องตรวจยีนก่อน ว่ามันมียีนผิดปกติไหมหมอยกตัวอย่างเช่นคนไข้มะเร็งปอดเนี่ยยีนผิดปกติที่พบบ่อยชื่อว่า EGFR ซึ่งมักจะพบในผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่ นะครับ ที่ไม่สูบบุหรี่ด้วยคนที่เป็นผู้ชายและสูบบุหรี่ส่วนใหญ่ตรวจ EGFR มักจะไม่เจอมันก็จะใช้ยามุ่งเป้าไม่ได้นะครับคุณก็ต้องไปใช้ยาเคมีบำบัดเป็นหลัก นะเพราะฉะนั้นยามุ่งเป้ามันมีข้อจำกัดของมันคือมันจะต้องมีการตรวจก่อนว่ามันมียีนที่มุ่งเป้าได้ไหม ถ้าไม่มียีนที่มุ่งเป้าก็ไม่ต้องพูดถึงยามุ่งเป้าแต่รังสีเนี่ยเราไม่ได้ต้องตรวจยีนไงแต่คำว่ามุ่งเป้าของรังสีก็คือยิงยังไงให้ตรงเป้าโดยที่แม่นยำที่สุดแล้วก็โดนอวัยวะข้างๆได้น้อยเทคโนโลยีมันก็จะไปอยู่ตรงนี้ครับว่าทำยังไงให้มะเร็งโดน รังสีและอวัยวะปกติไม่โดนรังสี เอาในภาครัฐบาลก่อนนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่ภาครัฐบาลจะซื้อเครื่องสักเครื่องหนึ่งเนี่ยหนึ่งก็ต้องดูว่าการกระจายของคนไข้เนี่ยเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่นในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเรามีคนไข้ฉายรังสีปีหนึ่งเนี่ยประมาณเกือบ 4,000 ราย นะครับซึ่งก็จะต้องดูว่า workload เป็นยังไงนะครับจำนวนเคสต่อวันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีเคสยากที่จะต้องใช้เครื่องมือที่มีราคาแพงอย่างเนี้ยจำนวนกี่เคสไม่งั้นเวลาที่เราซื้อมาแล้วปรากฏว่าเคสมันน้อยไม่คุ้มกับค่า maintenance ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โชคดีที่ว่าโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเป็นโรงพยาบาลตติยภูมิ ซึ่งเรารับ refer จากหลายๆโรงพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลในระดับโรงพยาบาลจังหวัดหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งของภูมิภาคบางโรคเนี่ยเขารักษาไม่ได้เขาก็ต้องส่งมาให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมก็คือต้องเตรียมห้องครับเพราะว่าเครื่อง TrueBeam เนี่ยมันใช้ห้องที่พิเศษนะครับกำแพงต้องหนานะครับไม่ใช่ห้องธรรมดาธรรมดากำแพงหนาครึ่งฟุตอย่างเงี้ยเอาเครื่องเข้าไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งด้านบนนะด้านบนกับด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะต้องมี shielding นะครับเพื่อไม่ให้รังสีเนี่ยไปกระทบต่อคนที่อยู่ชั้นบนได้ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องเนี่ยมันอยู่ในตึกใหญ่ๆแล้วมันมีหลายๆชั้นเนี่ย ข้างบนน่ะเราก็จะต้องระวัง นะครับแล้วก็น้ำหนักก็ค่อนข้างเยอะมันจะต้องมีการเตรียมนี่คือเรื่องของเครื่องมือกับสถานที่นะครับ อันถัดมาก็คือเรื่องของบุคลากร เพราะว่าลำพังหมอรังสีรักษาคนเดียวไม่สามารถเปิดศูนย์รังสีรักษาได้ต้องมีนักฟิสิกส์นะครับแล้วก็ต้องมีนักรังสีเทคนิคซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าขาดแคลน นักฟิสิกส์ทั้งประเทศอยู่100 กว่าคนเท่านั้นเองนะครับนักรังสีเทคนิคที่เชี่ยวชาญทางด้านรังสีรักษาเนี่ยก็มีจำนวนไม่มากดังนั้นถ้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือว่า เอกชนแห่งหนึ่งอยากที่จะเปิดก็จะต้องเตรียมความพร้อมทั้งงบประมาณสถานที่แล้วก็บุคลากร ก็เครื่อง TrueBeam เนี่ยไม่ได้จำกัดสิทธิ์การรักษานะครับสามารถใช้ได้ทั้งบัตรทองนะครับประกันสังคมข้าราชการ หรือว่ารัฐวิสาหกิจใดๆก็เบิกได้นะครับซึ่งเบิกได้เกือบหมดด้วยนะครับไม่ว่าจะสิทธิ์อะไรอาจจะมีบางเทคนิคที่ทาง กรมบัญชีกลางนะครับหรือว่าทางสปสช.กำหนดเอาไว้ว่าถ้าเป็นเทคนิคแบบนี้เนี่ยจะไม่ครอบคลุมก็จะต้องดูเป็นเคสเคสกับดูเป็นรายโรคนอกจากดูเป็นรายโรคแล้วต้องดูเป็นรายระยะด้วยนะครับว่าระยะแบบนี้ตรงเกณฑ์ที่เขาให้เบิกจ่ายหรือเปล่าแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ มักจะสามารถที่จะเบิกจ่ายได้อย่างน้อยๆ 80-90% ของค่าใช้จ่ายนะครับ โอกาสหายจากมะเร็งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับเอาปัจจัยแรกที่สำคัญที่สุดก็คือคนไข้ที่แข็งแรงเดินได้นะครับอายุน้อยไม่มีโรคประจำตัวมากมายนะครับนี่ปัจจัยแรก กลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสที่จะทนทานการรักษาได้ดีกว่า คนที่ไม่แข็งแรงอายุเยอะหรือมีโรคประจำตัวมากซึ่งทำให้มีความเสี่ยงต่อการผ่าตัดนะครับหรือว่าการทำหัตถการ นั่นประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2ก็คือตัวโรคเองนะครับว่าเป็นโรคระยะที่เท่าไหร่ระยะที่1เนี่ยโอกาสหายขาดสูงมากนะครับยิ่งบางคนเนี่ยตรวจพบด้วยการคัดกรองเป็นระยะศูนย์ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งเต้านมระยะศูนย์ที่เราเรียกภาษาอังกฤษว่า DCIS เนี่ยโอกาสหายขาดเกิน 98% ในขณะที่พอมีความก้าวหน้าของระยะโรคเป็นระยะ1โอกาสรักษาหายขาดก็จะลดลง พอมาเป็นระยะที่4ก็ยังมีโอกาสหายขาดนะครับถ้าเป็นการแพร่กระจายในวงจำกัดแต่ถ้ามีการแพร่กระจายจำนวนเยอะในหลายๆอวัยวะการรักษาก็จะเป็นการรักษาประคับประคองนะครับสุดท้ายก็คือปัจจัยเรื่องยาหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือนะครับโรงพยาบาลที่มีขนาดใหญ่เป็นโรงพยาบาลตติยภูมิเนี่ยก็จะมีคุณหมอทุกแผนกนะครับแล้วก็มีเครื่องมือที่พร้อมเช่นหุ่นยนต์ผ่าตัดนะครับเรื่องของเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ PET scan แล้วก็เครื่องฉายรังสีพวกนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราสามารถที่จะให้อาวุธที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคน แน่นอนครับยาบางตัวเนี่ยมันเบิกไม่ได้หมอยกตัวอย่างเช่นยาภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยปัจจุบัน แทบทุกสิ่งเนี่ย เกือบจะเรียกว่าเบิกได้น้อยมากนะครับมีสิทธิ์ข้าราชการเขาก็จะกำหนดเกณฑ์ครับว่าเป็นมะเร็งระยะนี้เท่านั้นจะต้องตรวจอะไรก่อน จะต้องใช้ยาอะไรมาแล้วถึงจะสามารถที่จะใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดได้ก็เป็นข้อจำกัดของการเข้าถึงยาชนิดใหม่ๆที่ราคาแพงนะครับ ยามุ่งเป้าก็ทำนองเดียวกันก็จะต้องมีการตรวจยีนมุ่งเป้าถ้ามียีนมุ่งเป้าค่อยไป step ถัดไปว่ามีความสามารถจะเข้าถึงค่าใช้จ่ายในการรักษาด้วยยามุ่งเป้าหรือเปล่า ยามุ่งเป้าบางอย่างก็เบิกได้นะครับแม้กระทั่งบัตรทองนะครับแต่ว่าแน่นอนคนที่มีกำลังทรัพย์นะครับหรือว่าอาจจะมีประกันสุขภาพที่ดีนะครับก็จะสามารถที่จะเข้าถึงยากลุ่มใหม่ๆได้ดีกว่าก็จะดีกว่ารอให้ทางกรมบัญชีกลางนะครับหรือว่าสปสช.ประกาศว่ายาตัวนั้นเบิกได้หรือว่าเบิกไม่ได้ซึ่งมันใช้เวลานะครับยกตัวอย่างเช่นยาที่ชื่อว่า Trastuzumab ซึ่งเป็นยามุ่งเป้ามะเร็งเต้านมเนี่ย ตัวยาเนี่ยออกมาตั้งแต่สมัย อาจารย์ชวลิตจบใหม่ๆนะครับตอนนั้นน่ะเข็มหนึ่งก็หลายหมื่นปัจจุบันคนไข้บัตรทองก็ใช้ได้ละนะครับเพราะฉะนั้นมันใช้เวลาอย่างน้อยๆ10 ปีครับกว่ายาจะหมดสิทธิบัตรพอยาหมดสิทธิบัตรปุ๊บราคาก็จะลงครับ แต่ว่ายาที่หมดสิทธิบัตรไม่ได้แปลว่าสปสช.จะอนุมัติให้เบิกไงเขาก็มีคณะกรรมการของเขาที่จะพิจารณาว่ายาตัวเนี้ย มีประสิทธิภาพสูงพอแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาพอที่จะสามารถที่จะใช้ในคนไข้ที่เป็นคนไข้บัตรทองหรือว่าเป็นข้าราชการหรือเปล่า
และนี่คือทั้งหมดของ The Advisor ในวันนี้ครับ
ใช่แล้วครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ครับ สามารถมาเจอเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยครับ
แล้วถ้าท่านไหนนะครับอยากซื้อกองทุนง่ายๆแอปพลิเคชัน TISCO My Wealth คือคำตอบนะครับ
สำหรับสัปดาห์หน้าครับบอสและผมจะเอาอะไรมาคุยกับทุกคนอีกนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ